มาดูในส่วนของสถาบันกองทัพในรัชสมัยที่สิบหรือในกษัตริย์รัชกาลที่สิบเนี่ยมองว่ากองทัพจะจะพลิกโฉมหน้าไปจากเดิมเมื่อเมื่อเปรียบเทียบกับยุคสมัยรัชกาลที่เก้าอย่างไรไหมครับ
ก็โยงกับองคมนตรีกัน
<laughs> ก็โยงกับอำนาจของมนตรี
ใช่ครับใช่ทีนี้องคมนตรีกับกองทัพจะเป็นหนึ่งเดียวกันไหมฮะในรัชกาลที่สิบ
ครับ ก็ต้องดูว่าคนองคมนตรีที่คุมกองทัพนี่เขาจะมีอายุไปถึงเมื่อไหร่ แล้วเขาจะอยู่ในตำแหน่งองคมนตรีไปถึงเมื่อไหร่
ก็แก่ๆกันทั้งนั้นนะฮะ
ครับ
ถ้าระบบโครงสร้างแบบเดิมยังอยู่มันก็จะหล่อเลี้ยงรูปแบบกองทัพแบบเดิมอยู่นะคือระบบโครงสร้างปกครองที่เอาทหารไปปกครองในมณฑลทหารบกต่างๆเนี่ยถ้าถ้าโครงสร้างนี้มันมันยังไม่ถูกแก้ไขหรือว่ายังมีมาตราบางอย่างหรือว่ากฎหมายบางอย่างที่ค้ำอำนาจเขาเหล่านี้อยู่
อืม
รูปแบบการใช้อำนาจกองทัพก็ยังจะยังเป็นเหมือนเดิมเลย
ก็เหมือนเดิมแหละ
ครับและและ
อืม
เพราะถ้า
อาจจะหนักกว่าเดิมด้วยเพราะว่าเพราะว่าตัวตัวผู้ที่ค้ำค้ำอิงให้ให้กับให้กับเขาจริงๆเนี่ยตัวตัวจริงๆเขาสวรรคตไปแล้ว
อืม
แต่คนที่อยู่ใหม่เนี่ยคือเขาพยายามดันขึ้นมาให้ให้เป็นที่ค้ำใหม่ซึ่งอาจจะด้วยความที่บารมีหรืออะไรไม่เท่าเดิมเนี่ยทำให้การอยู่ในอำนาจของของทหารในกองทัพเนี่ยอยู่ยากขึ้นและทำให้เราต้องใช้แรงกดดันกับประชาชนหรือว่าคนที่ต่อต้านหนักขึ้น
อืม อืม
เพราะว่าความความศักดิ์สิทธิ์ทางอำนาจที่เขาค้ำอยู่ไม่เท่าเดิม
อืม
อาจจะหนักขึ้นด้วย
อืมครับครับถ้าอย่างนั้นพอถ้าหากว่าสถาบันกษัตริย์เป็นแบบอย่างที่เราวิเคราะห์มาองคมนตรีกับกองทัพก็อยู่ในกลุ่มก้อนที่เป็นเนื้อเดียวกันมองสถาบันการเมืองที่จะเริ่มต้นตามกติกาของคสชนับจากนี้ไปอย่างไรเพราะว่าถ้าจะมองแล้วเนี่ยสถาบันการเมืองจะเป็นสถาบันที่ยังคงเป็นที่พึ่งจะเรียกว่าที่พึ่งสุดท้ายของของประชาชนอยู่ได้ไหมครับในในการเมืองที่มีบริบททางสังคมของประเทศไทยที่มีกษัตริย์แบบนี้องคมนตรีกองทัพแบบนี้แล้วมองสถาบันการเมืองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างไร
มันจะไม่มีสถาบันการเมืองที่เกิดขึ้นแบบได้จริงๆโดยโดยที่อำนาจของประชาชนจะมีอำนาจจริงๆเพราะว่าเขาเขาเขียนอะไรล็อกไว้หมดแล้วกดไว้หมดทุกอย่างแล้วมันต่อให้มีสถาบันการเมืองมีความเป็นการเมืองก็จะเป็นสถาบันการเมืองที่อยู่ภายใต้อำนาจกองทัพภายใต้อำนาจทหารภายใต้อำนาจสถาบันกษัตริย์อีกทีเพราะว่าทุกอย่างเขาเขียนล็อกไว้หมดแล้วมันไม่ได้มีความเป็นการเมืองได้จริงๆนะถ้าไม่ถ้ามันเป็นการเมืองได้จริงคุณก็ต้องสามารถคานกับอำนาจของสถาบันกษัตริย์หรือคานกับอำนาจกองทัพได้ถ้ามันเป็นการเมืองจริง
อือฮึ อืม อืม
อืม
ๆทีนี้ในทางที่ที่กล่าวมาเนี่ยต่อจากนี้ไปมันคือสิ่งที่ อ่า ถูกเขียนกติกาไว้แล้วว่าคุณคุณมีการเมืองได้แค่เนี้ย
อืม
มันไม่ใช่การเมืองจริงๆมันเป็นการเมืองแค่ ที่ที่ถูกจัดฉากไว้ว่าคุณอยู่อยู่ได้แค่เนี้ยถ้าการเมืองจริงๆคุณต้องมีอำนาจต่อรองกับกองทัพกับ สถาบันได้หมด ถ้าเป็นการเมืองของประชาชนจริงๆแต่ว่า
อืม
อืม
ในในอนาคตถ้าคุณเริ่มที่เข้าไปอยู่ร่วมในกติกาเขาหรือว่ายอมรับกติกาเหล่านี้ของเขาแล้วมันยากที่จะบอกว่าจะเป็นความหวังอะไรได้การเมืองก็จะอยู่ในกรอบที่เขากำหนดว่าเป็นได้แค่นี้ทำได้แค่นี้อยู่ได้แค่นี้อย่าทำมากกว่านั้น
อืมครับ
มันไม่มีความหวัง
ครับ
ครับไม่มีความหวัง
อืมครับ ถ้างั้น ประชาชนก็อยู่ในภาวะที่ที่จะเรียกว่าถูก อะไรนะฮะลิดรอนถูกตัดสิทธิ์ถูก บังคับอยู่ในกรอบในกติกาที่อำนาจชนชั้นนำมีความเบ็ดเสร็จมากขึ้นนับจากนี้ไป
มากเลย
อืมอืม
ใช่
คนไทยจะอยู่ในกรอบนี้ได้ได้จริงๆและก็นานได้แค่ไหนครับหรือว่าที่ผ่านมามันก็นานพอแล้วยังฮะหรือจะต้องจะต้องมากกว่านี้จะต้องกดดันกันกว่านี้
ผมว่าอยู่ได้นานเลยแหละ
อ่าฮะหรือคือถ้าเราไม่สามารถที่จะมีความหวังต่อต่อสถาบันกษัตริย์ต่อกองทัพต่ออำนาจการเมืองแล้วเนี่ยมองว่าพลังของประชาชนไทยในที่สุดเนี่ย จะ ลุกขึ้นมาเป็นพลังในการที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศไปในทิศทางที่ ที่เราคาดหวังได้แค่ไหนอย่างไรในอนาคตถ้าได้อย่างนั้น
ผมคิดว่า มีความหวังได้มีความคาดหวังได้แต่ว่า ถ้า ถ้าเราไม่กล้าที่จะพูดความจริงอะไรเรื่องพวกนี้กันมันก็มันก็จะอยู่ไปแบบเกาหลีเหนือนะเพราะว่า
อืม
ถามว่าแต่ละคนที่รู้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไรรู้ไหมต้นตอปัญหาคืออะไรรู้ไหมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรรู้หมดแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้มีใคร แม้แต่ฝ่ายที่เป็นตัวแทนทางการเมืองของของระบอบระบบเลือกตั้งหรืออะไรเองก็ ก็ไม่ ไม่ไม่ได้พยายามแก้ปัญหาให้ตรงจุดที่แก่นกลางทั้งที่หลายๆครั้งมีโอกาสที่จะแก้ได้โดยที่ไม่ไม่ต้องสูญเสียเลือดเนื้อไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรไปหักล้างอะไรกับใครด้วยซ้ำเพราะว่า
อืม
คือต้องยอมรับว่ามี royalist บางกลุ่มที่ต้องการรักษาสถาบันกษัตริย์แบบแบบพัฒนาจริงๆก็มี
มีมี
มี
อืม
พอสมควรเลย
แต่ว่า โอกาสแบบนั้นตัวแทนฝ่ายฝ่ายที่ประชาชนเลือกเข้าไปเองก็ไม่ไม่ตอบรับอะไรมันกลายเป็นว่าการไม่ไม่สามารถพูดถึงแก่นกลางปัญหาได้จริงทำให้การแก้ปัญหามันไม่เกิด
อืม
แล้วมันก็จะเรื้อรังมามันเรื้อรังมายุคนึงแล้ว มันอาจจะเรื้อรังไปอีกข้างหน้านะถ้าถ้าไม่มีความกล้าที่จะ เปลี่ยนแปลงมันอย่างจริงจังก็จะกลายเป็นเกาหลีเหนือจริงๆ
อืมครับ มามาวิเคราะห์อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะคือกลุ่มกลุ่มกลุ่มอำมาตย์เขาเรียกว่า Network Monarchy นะฮะแล้วก็
ครับ
ซึ่งจะรวมทั้งนักธุรกิจกลุ่มธุรกิจกลุ่มราชวงศ์กลุ่มนักการเมืองกลุ่มการเมืองหรือกลุ่มประชาชนบางกลุ่มบางกลุ่มที่ได้ประโยชน์จาก Network หรือว่าหรือว่าเครือข่ายนี้ อย่างที่เราพอจะรู้บ้างว่ากลุ่ม Network Monarchy เนี่ยนะฮะ จำนวนไม่น้อยเหมือนกันนะที่ที่ไม่ได้ พึงพอใจกับ รัชกาลที่สิบนะฮะแล้วก็พึงพอใจอยู่กับรัชทายาทอีกพระองค์หนึ่งทีนี้เมื่อเป็นรัชกาลที่สิบเนี่ย จะเห็น การปรับเปลี่ยนท่าทีของ Network Monarchy ในประเทศไทย ในลักษณะที่สนับสนุนอย่างเต็มใจรัชกาลที่สิบหรือมีท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์ไม่สนับสนุนมองมองท่าทีของกลุ่มกลุ่มเครือข่ายอำมาตย์นับจากนี้ไปอย่างไรครับ
ผมมองว่ายังไงก็ ต้อง จำใจจำทนสนับสนุนอยู่แล้ว
สนับสนุน
ครับ
เพราะว่า
อืม
นั่นคือหนทางเดียวที่เขาจะรักษา
อืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของรัชกาลก่อนที่เขา เทิดทูนสูงสุดไว้ได้นั่นคือการบังคับใช้
อืม
รูปแบบการ ปิดกั้นเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ไปแบบเดิมนั่นเป็นทางเดียวที่ที่จะทำให้
อืม
เอ่อเขาเรียกกษัตริย์รัชสมัยก่อนก่อนหน้าที่ที่เขาต้องการปกป้องไม่ให้มีใครวิพากษ์วิจารณ์จะยังอยู่ในสถานะแบบเดิมที่ไม่สามารถมีใครวิพากษ์วิจารณ์ได้คือการบังคับใช้ระบบแบบเดิมในรัชสมัยใหม่ครับ
อืมครับ
คือโดยส่วนตัวผมไม่ได้มองในในในเชิงปกป้อง กษัตริย์องค์ก่อนนะผมมองว่า Network Monarchy เนี่ยคือเขาปกป้องผลประโยชน์ของตัวเองนะครับ เพราะว่าเขามีอย่างที่ผมบอกเขาเกาะกินอยู่กับสถานะและอำนาจของสถาบันกษัตริย์ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อ
อืม
สถาเอ่อเมื่อกษัตริย์องค์เก่า ที่ perfect ที่เขาสร้างมาอย่าง perfect ต้องบอกที่เขาสร้างมาอย่าง perfect เขาอ่าคือ เสียชีวิตไปแล้ว
เขาต้องปกป้องสถานะนั้นไว้
เขาก็ต้อง
ให้ได้ยังไง
อืม
สร้างคนใหม่ให้
อืม
อยู่ได้เท่าคนเก่าเพื่อเกาะกินกับ ผลประโยชน์จากเครือข่ายนี้ต่อไปครับ
อืมครับ
เพราะเขาได้ผลประโยชน์จากตรงนี้เขาก็ต้องการให้ผลประโยชน์ของตรงนี้ยังคงอยู่ต่อไปแน่นอนเขามองว่ากษัตริย์วชิราลงกรณ์เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีจุดด่างพร้อยเยอะก็อาจจะสร้างลำบากแต่ว่า มันก็มีหนทางในการสร้างซึ่งผมเชื่อว่า Network Monarchy เหล่านี้เขารู้วิธีในการที่จะสร้างให้ สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการก่อกินต่อไปได้
อืมครับครับ เราเราเห็นสัญญาณบางอย่างหรือทรายบางอย่างที่ออกมาก่อนที่จะมีการตั้งรัชกาลที่สิบก็คือมีมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะจะพูดได้แค่ไหนอย่างไรว่านี่คือตัวแทนของเอ่อกลุ่ม สลิมหรือกลุ่ม Network Monarchy ที่ไม่ ต้องการรัชกาลที่สิบออกมาเคลื่อนไหวแสดงท่าทางที่ไม่ยอมรับรัชกาลที่สิบคิดว่ากระแสนี้มันจะมันจะหายไปเลยไหมฮะหรือหรือ
ถ้า ถ้าดูจริงๆคนนั้นผมว่าคิดว่าน่าจะมีค่อนข้างมีปัญหาทาง
ทางจิต
อาการทางจิตเวช
อ๋อ
นิดหน่อย
อ่าแต่ว่าถ้าจะพูดถึงกระแสที่จะ
ครับ
เกี่ยวกับ ก่อนหน้านี้ในยุครัชสมัยก่อนเนี่ยคนอย่างหมอตุลเคยบอกว่ารัชสมัยหน้าผมจะ อาจจะช่วยพวกคุณในเรื่องการเปลี่ยนแปลงมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งซึ่งอันนี้อันนี้ก็เป็นแบบในในในทางลับที่คุยกันนะว่า
อือฮึ
ในตอนที่เรารณรงค์ ยกเลิกแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วว่าฝ่ายหมอตุลเองมามาคัดค้านเราในในยุคหนึ่งแต่ว่าเขาก็บอกไว้ว่าในยุคหน้าเขาอาจจะไม่คัดค้านแล้วอาจจะช่วยสนับสนุนด้วยซ้ำซึ่งแต่ว่าเอาเข้าจริง ถ้าพูดถึง ในยุคสมัยปัจจุบันถ้าเกิด การสนับสนุนหนึ่งมาตราหนึ่งสองต่อในรัชสมัยนี้คือการปกป้องคนในรัชสมัยเก่าของเขาไม่ให้ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้เนี่ยเขาอาจจะลืมคำพูดตัวเองหรือว่า เขาเรียกอะไรก็ยังคงสนับสนุนมาตราหนึ่งสองต่อไป
คือผมมองว่าถ้าเกิดกษัตริย์องค์ใหม่นี่ยังยังโอเคกับกลุ่มของเขาเนี่ยเขาก็คงสนับสนุนต่อ
อ่า เอาง่ายๆว่าอย่างอย่างคุณพอร์ตเคยประเมินว่าถ้า เครือข่ายอำนาจภายใต้ รัชสมัยใหม่เนี่ยยังมีท่าทีต่อต้านคนอย่างทักษิณชินวัตรหรือว่า
ใช่
คนท่าทีต่อต้านขบวนเสื้อแดงหรืออะไรก็ตามที่ที่ทำให้ฝ่ายอัลต้ารอยัลิสเขารู้สึกไม่ปลอดภัยในการ
เสื้อแดง
มีชีวิตอยู่เขาก็จะสนับสนุนกษัตริย์ตรงนี้แหละเพราะว่าไว้ใช้เป็นสัญลักษณ์ในการ
เขาก็อาจจะสนับสนุนกษัตริย์องค์นี้แหละ
ไม่เอาไอ้พวกเว้ยอะไรเงี้ย
และที่สำคัญที่ตลกคือตอนนี้กลุ่มคนเสื้อแดงหลายคนเนี่ยคือตั้งความหวังไว้กับกษัตริย์องค์นี้คือกษัตริย์วชิราลงกรณ์เพราะเพราะว่าเขามี เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์อันดีกับทักษิณชินวัตรมาก่อน
เมื่อนานมาแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ตอนนี้ยังดีอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าเคยมีความสัมพันธ์อันดีอาจจะมีความสัมพันธ์อันดีอยู่ก็ได้คือทางคนเสื้อแดงสร้างความหวังไว้ตรงนี้เพราะว่ามันมันมีมันมีภาพตรงนี้ออกมาซึ่ง ผมมองว่าถ้าเกิดทางกษัตริย์วชิราลงกรณ์ ไม่ไม่ไม่ ไม่ทำไปตามความคาดหวังของคนเสื้อแดงนี่ผมว่าคนเสื้อแดงเหล่านี้อาจจะเชียร์เกอร์ก็ได้นะครับเพราะเขาอาจจะไป take side ฝั่งที่เป็น network monarchy เดิมที่ต่อต้านทักษิณชินวัตรต่อต้านเครือข่ายทักษิณชินวัตรมาตลอดก็ได้
อืม ครับ ครับ ทีนี้กลับมาสู่ในส่วนของ ของสถานะของความเป็นนักโทษทางการเมืองที่ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศ แล้วก็โดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโดนคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยเนี่ย รัชกาลที่สิบขึ้นมา แล้วก็ในฐานะที่เป็นผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย จะมี สื่อสารหรือจะมีสารอะไร จะมีข้อเรียกร้องอะไรต่อรัชกาลที่สิบไหมครับ เช่น เรื่องของการที่จะให้มีการ ยกเลิกหรือนิรโทษกรรมผู้ต้องหาทั้งหมด ทั้งที่อยู่ในต่างประเทศและอยู่ในประเทศไทย คดีหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่า หรือข้อเรียกร้องที่จะให้มีการนิรโทษกรรม นักโทษทางการเมือง คือข้อเรียกร้องใหญ่ๆ อย่างเรื่องของการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองไปเลยเนี่ยอาจจะอาจจะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลตัวอย่างที่วิเคราะห์มานะฮะ มันเป็นเรื่องที่ยากด้วยด้วยความซับซ้อนของ ของหลายๆหลายๆอย่าง แต่แค่การแค่การนิรโทษกรรมนักโทษทางการเมืองทั้งหมด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักโทษหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยจะ เรียกร้องต่อรัชกาลที่สิบอย่างไรไหมครับ
คุณพอแล้วกัน
ผมผมพูดจริงๆผมไม่เรียกร้องอะไรกับ กับกษัตริย์นะครับเพราะว่าจริงๆกษัตริย์ไม่ควรมีอำนาจอะไรอยู่แล้วนะครับเราไม่รู้จะเรียกร้องทำไมนะครับ
อืม
คือไม่จะไม่เรียกร้องให้ให้เขาใช้อำนาจที่เขาไม่มี
อืม
เขา
ที่ที่คุณไม่เชื่อว่าเขามีใช่ไหม
คือคือตอนเนี้ยเขามีแต่ว่าโดยตามหลักการนะเขาไม่ควรจะมีไงแล้วเราไปรับในสิ่งที่มันผิดหลักการยังไงอะเพื่ออะไรอะคือ
อืม อืม ครับ
คือคือการไปเรียกร้องของเขาเท่ากับว่าเราไปรับว่าเขามีอำนาจทาง
อ่า
อืม
ปกครอง ถูกไหม
อืม
แต่เอาจริงๆอ่ะถ้าเกิดเขายกเลิกหนึ่งสองได้ก็ดีนะ
ครับ
อ้าวมันก็จะไม่ผิดหลักการที่คุณบอกกันเมื่อกี้
อืม ครับ
ก็ผิดไงแต่ว่าถ้าเกิดได้ก็ดีไงแต่ทำไงได้ว่าเขามีอำนาจจริงๆ
คือ คือตัว คือหลักการก็หลักการแต่แต่ถ้าวิเคราะห์บนพื้นฐานของความเป็นจริงมันก็มีอำนาจอยู่จริงๆแต่นี่ว่าเราก็
ในในเมื่อเขามีอำนาจจริงๆเออ
แล้วว่าคุณจะวิเคราะห์แบบไหนที่จะอยู่กับความเป็นจริงหรือกับอยู่อยู่กับหลักการอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อืม
อืม
คืออย่างที่บอกอะ ตั้งแต่ตอนต้นเลยผมเชื่อว่ามีโอกาสที่จะมีอภัยโทษมีนิรโทษครั้งใหญ่อะไรเงี้ยคิดว่าเขาคงจะมีเพื่อสร้างบุญคุณเพื่ออะไรก็ว่ากันไปอ่ะแต่จะใหญ่แค่ไหนจะจะนิรโทษหรืออภัยโทษอะไรกว้างแค่ไหนนี่อันนี้ผมไม่ทราบได้ว่าเขาจะทำแค่ไหนแต่แล้วผมก็ไม่เรียกร้องด้วยใน
อืม อืม อืม
ซึ่ง
เรื่องเนี้ย
ซึ่งเรื่องนิรโทษเนี่ยผมค่อนข้างจะไม่ไม่
อืม
ไม่ค่อยอยากจะไปบอกว่าเรียกร้องอะไรเพราะเพราะว่าการจะบอกว่าเป็นนิรโทษแบบนั้นแน่นอน ขั้วอำนาจของที่นำพาเขาเรียกว่าอำนาจสถาปนาของเขาที่ผิดผิดเนี่ยจะถูกนิรโทษความผิดทั้งหมดไปด้วย ซึ่ง
อืม
ซึ่งผมคิดว่ามันไม่ได้โอเคทั้ง
เออ
และกลุ่มกลุ่มขั้วอำนาจที่ ที่เข้ามายึดอำนาจเนี่ยคือกลุ่มเดียวกับที่สังหารคนเสื้อแดงไปเป็นร้อยคนซึ่งเขาไม่เคยรับความผิดเลย
อืม
ผมจึงไม่คิดว่าการเสนอให้นิรโทษทั้งหมดมันจะเป็นทางออก
แน่นอนเราต่อต้านการนิรโทษกรรมเหมาเข่งมาตั้งแต่แรกแล้วครับ
อืม ซึ่งซึ่งหลักการผมก็ยังคงหลักการเดิมว่า
อืมแล้วผมก็ไม่โอเค
คุณ การการจะทำให้พวกนี้มันเกิดความปรองดองอะไรที่คุณต้องเอาความจริงมา
อืม
มาพูดกันแล้วคุณก็เอา
อืม
อืม
คนผิดลงโทษไม่ใช่ว่า อยู่ดีเป็นนิรโทษหมดแต่ว่าในสิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นเสรีภาพเรื่องของการขังคุก มาตราหนึ่งร้อยสิบสองจากรัชสมัยก่อนโดยธรรมเนียมมันเป็นมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้วว่า ถ้าถ้าคุณจะขึ้นอะไรเนี้ย โดยตัวบทกฎหมายมันไม่ได้คุ้มครองกษัตริย์ที่ตายไปแล้วกฎหมายมันเป็นโมฆะโดยตัวบทอยู่แล้ว
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์ขังพวกเขาตั้งแต่แรกตั้งแต่หลังวันที่สิบสามตุลาคมถ้าคุณมั่นเขาเรียกว่าเคร่งครัดในตัวบทกฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจริงๆเนี่ย เขาไม่มีสิทธิ์ขังตั้งแต่วัน
อืม
วันที่ตัวบทกฎหมายมีความเป็นโมฆะไปแล้วด้วยซ้ำดังนั้น
ครับ
เรียกจะไม่เรียกร้องความนิรโทษหรืออะไรทั้งสิ้นแต่ว่าเรียกร้องถ้าถ้าคุณจะยึดอะไรในหลักที่คุณสร้างเองมาตราหนึ่งสองที่คุณสร้างเองเนี่ย คุณตีความให้ตามตัวบทคนที่ถูกขังมาในรัชสมัยก่อนคุณไม่มีสิทธิ์ขังเขาแล้วตั้งแต่วันที่สิบสามเป็นต้นมาครับ
อืมครับครับ
คือโดยโดยความเป็นตัวบทกฎหมายมันมี
คือ
มันมีความเป็นโมฆะไปแล้วทางกฎหมายต้องยืนยันแบบนั้น
ฮะ ไม่เฉพาะแต่คนที่ถูกขังอยู่ในเรือนจำตอนนี้แต่ว่าคนที่ถูกคดีแล้วก็หนีไปต่างประเทศก็ควรจะรับนิรโทษกรรมด้วยไหมฮะ
อืม
ก็ถ้าถ้าจะบอกว่าเราเราไม่คิดว่าเราทำผิดอ่ะแล้วแล้วเราจะไปเรียกนิรโทษกรรมให้ตัวเองทำไมเพราะเราไม่ได้คิดว่าการใช้เสรีภาพของเราที่ที่ที่คนทั่วโลกมันใช้ได้อ่ะมันจะ
คือพวกเราไม่ผิดอยู่แล้วอ่ะ เราไม่ผิด อืม เออ
อืม
เป็นความผิดอะไรอ่ะ
ถ้า ถ้าอย่างนั้น พวกคุณจะหลุดจากข้อกล่าวหานี้อย่างไรฮะจะติดตัวไปจนวันตายเลยหรือยังไงให้ได้งั้น
ก็เฉยๆ
ผมคิดว่าเป็นข้อกล่าวหาที่มันไม่แฟร์แต่แรกอยู่แล้วถ้าถ้าถ้าสังคมมันแฟร์เมื่อไหร่ผมพร้อมจะสู้แบบแฟร์
อืม
แต่ถ้าสังคมมันยังไม่แฟร์เพราะว่าคุณจะกล่าวหาก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ว่าผมก็ยืนยันว่าสังคมมันไม่แฟร์ผมไม่ไม่สู้ในระบบที่ไม่แฟร์ถ้ามันสังคมแฟร์เมื่อไหร่ผมกลับไปสู้อยู่แล้ว
อืม
ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วกลับไป เอาจริงๆพูดจริงๆยกเลิกหนึ่งสองก็จะกลับไปเลยเออ
คือมันมีความไม่แฟร์โดยตัวโครงสร้างอยู่แล้ว
อืม
เราเราเราจะไปบอกว่าเฮ้ยไอ้ที่กล่าวหามาบนความไม่แฟร์นั้นมันจะเป็นติดตัวเราผมผมไม่คิดว่ามันติดตัวเพราะว่าถ้า
อืม
ถ้าคนในต่างประเทศหรือว่าคนในโลกสากลเขาเขาพูดแบบนี้ได้โดยที่ไม่ต้องโดนขังอ่ะผมก็ควรจะมีสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์มากเท่าๆกับเขาที่จะพูดเรื่องพวกนี้ได้โดยไม่ถูกขังมันไม่ใช่ความผิดของผม
อืม ครับครับซึ่งนั่นหมายถึงว่า คือการจะฝันจะบอกว่าฝันก็ก็น่าจะถูกอยู่ว่ายกเลิกหนึ่งหนึ่งสองในประเทศไทยเนี่ยมันคงเป็นเรื่องที่เป็น เป็นไปได้ยากมากอย่างที่เราวิเคราะห์มาแต่ต้นใช่ไหมมันก็มันก็
ยากมาก
แต่ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ไง
คือความฝัน อ่ามันเป็นไปไม่ได้ งั้นโอกาสที่คุณจะกลับประเทศไทยมันก็เท่ากับเท่ากับศูนย์ไม่มีเลยในในช่วงชีวิตนี้ถ้าจะถ้าจะว่าอย่างนั้นนะตามทฤษฎีที่วิเคราะห์มา
คือยังไม่เท่ากับศูนย์ครับ
ยังไม่สูญยัง
เท่ากับศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่าผมถึงได้บอกว่ามันยากจริงแต่ว่า มันเป็นไปได้มันเป็นไปได้ดังนั้นมันบอกว่าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็อาจจะไม่ไม่ใช่แต่ใกล้เคียง
ใช่
อือฮึ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไหมใกล้
ใช่
อืม
<laughs> แต่ว่า
คือ limit เข้าใกล้ศูนย์นะ
แต่ว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ครับ
มันก็มันก็ทุกทุกอย่างระบบการปกครองของทุกรัฐเริ่มจากฝันทั้งนั้นแหละครับ
อ่า อืมครับคงมีอะไรสุดท้ายไหมครับที่จะสื่อสารถึงคน ไทยหรือแม้แต่จะจะจะพูดในฐานะที่เป็นผู้ที่เป็นผู้ต้องหาทางการเมืองแล้วก็ลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศตอนนี้มีอะไรที่จะสื่อสารไปยังคนไทยในเมืองไทยไหมครับ
อะไร
คือผมมองว่าอย่าไปตั้งความหวังอะไรกับ
ครับ
กับ สถาบันกษัตริย์และเครือข่ายเพราะว่าอย่างที่เราเห็นเห็นกันอยู่อะ เราควรไปตั้งความหวังกับสิ่งเหล่านี้ไหมอะคือบทเรียนที่เรามีมายังไม่พอเหรอคือคือผมอยากให้เราสู้
อืม
ด้วยหลักการที่ถูกต้องสู้ด้วย
อืม
ความเป็น จิตวิญญาณทางประชาธิปไตยจริงๆที่เราต้องปฏิเสธ
อืม
รูปแบบเผด็จการในทุกรูปแบบ
อืม ครับ
คือไม่ใช่ไปคือการที่เราจะหวังประชาธิปไตยงอกออกมาจากเผด็จการนี่มันก็คล้ายๆกับงาช้างงอกมาจากปากสุนัขใช่ไหมครับเออเราคิดว่าเราจะไปหวังอะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้ด้วยเหรอ
ครับ อืม
เออ
ครับ
ก็แต่ว่าก็ขอให้ทุกคนสู้ ตั้งมั่นถึงจิตวิญญาณอุดมการณ์ของตัวเองอย่างมั่นคงอย่าไปไขว้เขวนะครับอืมแล้วก็สักวันหนึ่งเราก็
อืมอืม
อาจจะพบกับชัยชนะได้ถ้าเกิดเราไม่หยุดที่จะมุ่งมั่นในการต่อสู้ในสิ่งที่เรา มุ่งมั่น อืมเพราะ
ครับ
อย่างผมอะ ถ้าเกิดผมไม่ เพราะผม อยากใช้ชีวิตอย่างปกติผมก็สามารถเงียบปากตัวเองหุบปากตัวเองแล้วก็ทำงานประจำอยู่ในประเทศไทยได้เงินเดือนหลายๆหมื่นอยู่อย่างแบบ สุขสบายได้ไม่ต้องมาอยู่อย่างนี้ก็ได้คือ
ใช่ครับ
ที่มันที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าผมทำอะไร แบบไอ้นี่นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมทนไม่ได้แล้วถ้าเกิดผมไม่ทำนี่
อืมเข้าใจฮะ อืม อืม
ก็อย่างที่เห็นอยู่คนกล้าทำมันน้อยอ่ะเออถ้าเกิด
อืม
เราคิดว่าเสียงของเรามันไม่พอคือ แล้วเราไม่เริ่มต้นทำเราก็เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้คือทุกอย่างมันเริ่มจากเรากล้าลงมือทำเมื่อก่อนสิ่งที่เราเป็นอยู่แม้แต่วัฒนธรรมสังคม
อืม
ไม่มีความเสรีหรือความเป็นเสรีนิยมหรืออะไรหลายอย่างมันน้อยลงกว่านี้มันเกิดขึ้นจากการที่คนกล้าตั้งคำถามแล้วกล้าที่จะ ทำออกมาให้เห็นเป็นรูปธรรมกล้าปฏิเสธขนบธรรมเนียมประเพณีกล้าปฏิเสธสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ผิดอ่ะแล้วก็พยายามจะดันในสิ่งที่เรามองว่าควรจะต้องมาแทนที่อ่ะแต่ก็ต้องทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะจะทำ
อืม อืม ครับ อืมครับคุณจอมครับ
ผม
ครับครับ
ผมก็ ถ้าจะฝากถึงก็ฝากถึงคนพวกที่เป็น royalist ที่ยังมีเขาเรียกว่า สติหรือว่าอยากจะให้มันมันเดินประเทศมันเดินต่อไปได้โดยที่ไม่ต้องมีใครล้มล้างใครแต่แต่เดินไปด้วยกันกับสากลได้ที่ที่ยังพอมีหลงเหลืออยู่นะผมคิดว่ายังไงก็มีอ่ะที่คน
อืม
royalist ที่เขาต้องการรักษาสถาบันแบบรักษาจริงๆให้มันอยู่ได้จริงๆกับสังคมสากลจริงรวมทั้งไม่ได้มีปัญหาให้ให้เกิดการล้มล้างหรือสงครามกลางเมืองมันมันมีคนเหล่านี้ผมว่ามีอยู่แล้วผมก็ฝากว่า จริงๆแล้ว รูปแบบของการปกครองรัฐมันอาจจะถูกครอบอยู่ด้วย วัฒนธรรมจารีตประเพณีหรือกฎหมายอะไรมากมายก็จริงแต่ว่า
ใช่
เราต้องกล้าคิดที่จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นผมผมอาจจะยกตัวอย่างว่า ถ้าสถาบันกษัตริย์ของไทยอยู่ในรูปแบบเดียวกับรูปแบบในรัฐธรรมนูญของแคนาดาก็คือเป็นสหพันธรัฐที่ยังมีกษัตริย์ ที่ไม่มีอำนาจปกครองมี หรือเรียกว่า ราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญแบบแท้จริงเนี่ย มันไปด้วยกันได้นะไม่ว่ากับเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่าเสื้ออะไรก็ตามแต่
อืม
อืม
ถ้าคุณ พร้อมที่จะเปลี่ยนพร้อมที่จะนำเสนอพร้อมที่จะ ให้มันไปด้วยกันจริงๆมันไปด้วยกันได้หรือว่า รูปแบบของการอยู่ของสถาบันกษัตริย์เองเนี่ย มันมีหลายรูปแบบแล้วก็ หลายรูปแบบที่คน คนฝ่ายที่ไม่ต้องการไม่ชอบสถาบันกษัตริย์เองผมยกตัวอย่างว่าในประเทศที่มีการเสนอโหวตได้ว่าเฮ้ยคุณจะเอาสถาบันกษัตริย์ไว้ไหมทุกทุกสี่ปีอันนั้นฝ่ายที่เป็น
อืม
royalist เองเขาก็ protect สิทธิ์ในการนำเสนอแบบนั้นให้กับให้กับคนที่ไม่ต้องการ รวมถึงรวมถึงฝ่ายที่รณรงค์ที่ไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์ในประเทศเหล่านั้นก็ ก็ยอมรับถ้าเขาโหวตแพ้คือ
อืม
คือในอยู่สามารถอยู่ในระบอบที่มันแฟร์กันได้โดยที่คุณไม่ต้องฆ่ากันเลยไม่ต้องใช้กองทัพมานั่งกด
อืม
นั่งนั่งทับอีกฝ่ายนั่งเอากฎหมายหนึ่งสองไปขังคนที่คิดต่างเลยมัน
อืม
ผมผมผมอยากให้ลองศึกษาดูนะว่า รูปแบบของรัฐธรรมนูญ แคนาดา เขามีสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้ ภายใต้รัฐธรรมนูญได้ยังไงแล้วโดยโดยสถานะเป็นสหพันธรัฐ
อืม
นะฮะก็คือในไทยเนี่ยผมผมอาจจะคิดว่า มันมันไม่สามารถมันเป็น limit ที่คุณไม่สามารถเสนออะไรได้ในเรื่องพวกนี้เพราะว่ามันมีมาตราหนึ่งกับมาตราแปดมาตราหนึ่งสองอะไรก็ตามทำให้เรื่องสหพันธรัฐหรือว่าเรื่องอะไรพวกนี้มันไม่ถูกเสนอได้เลยแม้แต่นิดเดียวในทางสาธารณะแต่ว่าถ้าเรา
อืม
พยายามเอากรอบพวกนี้ออกไป ทางออกมันจะมี ซึ่ง ซึ่งมันเป็นยุคของพวกเรายุคยุคของคนยุคใหม่ยุคของคนรุ่นใหม่ที่จะออกแบบประเทศนี้ให้มันให้มันก้าวหน้าไปยังไงผมคิดว่า
อืม
เราสามารถทำได้สามารถเริ่มได้สามารถ เดินไปด้วยกันได้มันมันไม่ใช่ไม่ใช่ทาง
อืม
อืม
ตันขนาดนั้นถ้าถ้าเราคิดพร้อมจะเปลี่ยนพร้อมจะ
ครับ อืม
พร้อมจะเดินไปด้วยกันจริงๆมันทำได้คือ
อืม
เอ่อสถาบันกษัตริย์ในสหพันธรัฐอย่างแคนาดายังมีได้โดยที่คุณ อาจจะมีอำนาจทางจารีตประเพณีบางอย่างทางสัญลักษณ์บางอย่างในทางการเขียนกฎหมายการการการออกกฎหมายด้วยการรับรองตรากฎหมายแต่ในทางปกครองคุณมีอำนาจไม่ได้เลย
อืม
แค่นั้นเองก็คือ คุณคุณไม่สามารถยุ่งกับอำนาจปกครองได้อะคุณยุ่งกับอำนาจทาง สัญลักษณ์ทางจารีตประเพณีทางอะไร
อืม
มีมีพื้นที่มีที่ทางให้คุณหรือว่ารัฐไหนสมสมมติสมมติในในสถานะของความเป็นสหพันธรัฐนะรัฐไหนต้องการให้ภาษีกษัตริย์มากกว่าปกติเฮ้ยคุณก็โอเค
อืม
อืม
ลงในการเสียภาษีประจำปีของพวกคุณทุกปีหรือว่ารัฐนั้นถ้าผู้นำของรัฐนั้นพร้อม คือเป็นตัวแทนว่าเฮ้ยรัฐนี้ต้องการเลี้ยงสถาบันกษัตริย์มากกว่ารัฐอื่นๆ คุณเอาจ่ายภาษีให้เขามากกว่าหรือว่ารัฐไหนที่อยู่ในสหพันธรัฐไม่ต้องการไม่ต้องคุณก็ลงในใบกรอกภาษีแค่นั้นเองว่า
อืม
อืม
เออคุณ ต้องการ ส่งภาษีให้สถาบันกษัตริย์เท่าไหร่หรือว่าไม่ต้องการส่ง
หรือไม่ต้องฟังใช่
อ่าอันนั้นมันคือ
อืม
สิ่งที่เป็นเสรีภาพที่คุณเดินไปด้วยกันนั้นและผมคิดว่าในความหลากหลายของความเป็นรัฐไทยที่มีภาคใต้ภาคเหนือภาคกลาง มันรูปแบบความเหมาะสมของของประเทศไทยจริงๆที่ที่จะไปด้วยกันได้โดยไม่เกิดสงครามไม่เกิดการการล้มล้างหรือว่าการเขาเรียกว่าการฆ่าฟันหรือการจับใครไปขังเนี่ย
อืม
มัน ถ้าเราสลัดกรอบคิดเดิมของความเป็นราชอาณาจักรแบบเดียวออกมันอาจจะมีทางออกที่ มันไปด้วยกันได้ ทุกๆคนนะ
อืมครับครับก็น่าสนใจครับก็ต้องขอบพระคุณนะฮะทั้งสองคนเลยที่ให้โอกาสพูดคุยนะครับ
ครับ ครับขอทิ้งท้ายนิดหน่อยนะครับ ก็ขอฝากผลงานเพลงของวงไฟเย็นด้วยนะครับก็สามารถ
ครับ <chuckles>
ถ้าเกิดต้องการช่วยเหลือกันก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่
ได้ได้ฮะบอกบอกเลยฮะจะจะช่วย
ใครจะกล้าโหลดมึงตอนนี้
จะช่วยได้ยังไงฮะ
ไปไปโหลดได้ที่เว็บไฟเย็น ดอท แบนด์แคมป์ ดอท คอม นะ แล้วก็ที่ไอ
เขียนเป็นภาษาไทยเหรอฮะไฟเย็น ดอท เน็ต ดอท คอมยังไงนะฮะ
ไฟเย็น ดอทแบนด์แคมป์ ดอท คอม
ขออีกทีครับ
ไฟเย็น F A I Y E N dot B A N D C A M P dot com
อืม
ครับ หรือเข้าไปที่
ครับครับ
iTunes ก็มีนะครับของ Apple
อืม ครับเอาละ
ครับ
ขอไปเพื่อนทางโฆษณา
ครับก็ ขอบคุณมากฮะ
<laughs>
ครับขอบคุณเช่นกัน
ขอบคุณน้องทั้งสองคน
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ชื่นชมในความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญในในจุดยืนที่ตัวเองเชื่อและคิดนะครับแล้วก็เป็นจุดยืนที่ต้องการที่จะให้สังคมไทยมีความก้าวหน้าทันสมัยและก็พัฒนาไปในทิศทางที่สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลงของโลกให้ได้มากอย่างที่เราคาดหวังนะฮะซึ่งก็เป็นการเสียสละอย่างยิ่งของน้องๆสมาชิกวงไฟเย็นนะแล้วก็ผู้ลี้ภัยทางการเมืองหลายต่อหลายคนที่ที่ออกมาด้วยนะครับขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ ครับเป็นน้องๆจากวงไฟเย็นนะครับเป็นนักโทษทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งคดีหนึ่งหนึ่งสองซึ่งขณะนี้ก็ลี้ภัยการเมืองอยู่ในต่างประเทศความคิดความเห็นของเขาน่าสนใจนะครับก็เป็นประเด็นที่ให้คนไทยได้ขบคิดกันต่อถึงอนาคตของ
สวัสดีครับ
ประเทศไทยที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องกับ สถาบันหลักๆทั้งหลายว่าควรจะต้องอยู่ร่วมกันอย่างไรในอนาคตสำหรับสังคมไทยนะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยในวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ